อร่อยไหมลูก ยายขามกินได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ โอ้ พุงยุ้ยเหมือนเดิม ดูกินข้าวโพด อร่อยไหม นี่แม่ก็ทำอะไรนะ เติมเกลือแร่ให้ขามกิน ช่วงก่อนไม่กินข้าว 2-3 วัน ตอนนี้กินได้เหมือนเดิมแล้ว ตุ้ยนุ้ยเหมือนเดิมแล้วค่ะ แฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อ๋อ แม่ก็สบายใจนะ ยายขามตุ้ยนุ้ย ดูพุงดิ เป็นชั้นๆ เลยเนี่ย นี่ขนาดไม่สบายนะ ไม่สบายหายแล้ว เป็นอะไรไม่รู้ หายเอง เออ ดี ไม่ต้องไปหาหมอ ค่อยๆ กินนะ เออ มันมีฟักทองด้วยนะ กินเยอะๆ ลูก โอ้โห ยอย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  เอาอีก เอาใหม่ เออ โอ้โห แต่ว่ามีตูดเปียกๆ กินเลยลูก กินเยอะๆ นี่กินข้าวโพดค่ะ กินข้าวโพดกับแก้วมังกร เดี๋ยว ซื้อข้าวโพดมาให้ เอาฟักทองไหมล่ะ อ่ะ เออ เดี๋ยว กินเยอะๆ กินแล้วปั่นโชว์ด้วยนะ รู้ปะ มีแรงปั่นหรือยัง หิวจริงจัง ข้าวโพดอร่อยใช่ไหม ฮะ เออ ข้าวโพดแบบไม่แช่น้ำเกลือนะ กินเยอะๆ เลย บำรุง บำรุง ไม่หยิบออกมากินดีๆ หรอก กินเยอะๆ เดี๋ยวแม่มีอีก โอเค เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อนนะ เออ กินเยอะๆ เลยค่ะ กินแล้วปั่นโชว์หน่อยสิ ปั่นโชว์สักหน่อย ฮะ ปั่นๆ ไหม ฉี่ด้วย ดู นี่ เห็นฉี่ไหม ยายขามฉี่ ว่าปั่นโชว์ เอาปั่นลูกปั่น เออ โอ้ ปั่นเก่งนะ มา ลงมา <laughs>